พวกเรามีการตรวจจากสาธารณสุขนะคะ ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ท่าน ข้าพเจ้าเพิ่งรู้ว่าแฟนของข้าข้าพเจ้าเนี่ยทำประกันโควิดไว้ หลังจากที่ข้าพเจ้ากักตัวครบ สิบสี่ วัน บริษัทประกันก็โอนเงินมาให้ข้าพเจ้า เงินเยอะครึ่งแสนเลย สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านนะคะสรรเสริญพระเจ้าพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าจะขอมาแบ่งปัน คำพยานให้กับพี่น้องได้ฟังนะคะ เมื่อตอนเดือนกรกฎาคมนะคะ ปลายเดือนแล้วก็ช่วงต้นเดือนสิงหา พี่น้องคงทราบดีว่าที่จังหวัดสมุทรปราการพื้นที่ของเราที่นี่ก็คือว่ามีการแพร่ระบาดของโรคโควิดเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือตัวข้าพเจ้าด้วยแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่ทำงาน พวกเรามีการตรวจจากสาธารณสุขนะคะ ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ท่านในกลุ่มของข้าพเจ้านะคะ ซึ่งได้ ได้ตรวจพบเจอเชื้อตัวนี้นะคะ แล้วก็บริษัทได้จัด ที่พักให้ ที่หอพัก พี่น้องคงทราบว่าตอนนั้นปริมาณคนเยอะมาก แล้วก็ที่พักก็จะไม่มี ไม่มีเลยค่ะ เราต้องอยู่ที่หอพัก แล้วก็ได้รับการดูแลของอ่าทางด้านเนื้อหนังก็คือทางบริษัทดูแลพวกเรา เพื่อนๆถามข้าพเจ้าว่า เอ๊ะ ทำไมเป็น ถึงไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ทำไมหัวหน้ารู้สึกไม่กังวลใจอะไรเลย ซึ่งพวกเขานั้นพากันร้องไห้ แล้วก็ เสียใจกลัวกังวลมากมายเลย ข้าพเจ้าก็บอกว่าข้าพเจ้ามีพระเจ้าอยู่ พระเจ้าจะรักษาข้าพเจ้า ทุกคนก็บอกว่า ช่วยอธิษฐานด้วยนะ ช่วย ช่วย ช่วยอธิษฐานให้พระเจ้าของ ของหัวหน้าเนี่ยดูแลพวกเขาด้วยใช่ ข้าพเจ้าก็ยินดี ข้าพเจ้าก็ อธิษฐานเผื่อพวกเขาทุกคน พี่น้องคะ ในช่วงเวลาที่ข้าพเจ้ากักตัวอยู่ ใช่ ทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัวมาก โรคนี้ ถูกต้องค่ะ แต่ นั่นคือความคิดของมนุษย์ แต่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ติดสนิทอยู่กับพระเจ้า ข้าพเจ้าอธิษฐานเช้ากลางวันเย็น ข้าพเจ้าจะบอกเล่าเรื่องราวในความรู้สึกต่างๆให้กับพระเจ้า พระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ คืออยู่กับข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็มีเวลาที่จะอ่านพระคัมภีร์ มีเวลาที่จะฟังคำเทศนาของอาจารย์หมอบรุณอาจารย์หน่อย อาจารย์คมเอก แล้วก็มีการฟังเพลงนมัสการ มีบทเพลงบทเพลงหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้ฟังและก็หนุนใจข้าพเจ้ามากคือชายขาหัก ในทุกเรื่องราวต่างๆนั้นที่เกิดขึ้นเรื่องร้ายๆมักจะมีพระพรซ่อนอยู่ เป็นข้อความที่ข้าพเจ้าฝังใจมาก ข้าพเจ้าก็พยายามค้นหาคำตอบว่าพ่อ นี่คือสิ่งที่ ข้าพเจ้าได้รับ คือการติดโควิด แล้วพระพรที่ซ่อนอยู่ในเรื่องของนี้คืออะไรล่ะพ่อ แล้วในที่สุดข้าพเจ้าก็ได้คำตอบพี่น้อง ข้าพเจ้าเพิ่งรู้ว่าแฟนของข้าข้าพเจ้าเนี่ยทำประกันโควิดไว้ หลังจากที่ข้าพเจ้ากักตัวครบ สิบสี่ วันแล้วก็หายแล้วเนี่ย ได้กลับมาทำงานข้าพเจ้าก็ เตรียมเอกสารส่งไปที่บริษัทประกันพี่น้องคะภายในระยะเวลาสามอาทิตย์บริษัทประกันก็โอนเงินมาให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็บอกว่าอุ้ย เงินเยอะครึ่งแสนเลยห้าหมื่นกว่าบาท ข้าพเจ้าบอกว่าเออทำไม นี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะอวยพรข้าพเจ้าใช่หรือไม่ อวยพรให้ข้าพเจ้าติดเชื้อโควิด แล้วข้าพเจ้าก็ได้พักข้าพเจ้าได้ติดสนิทกับพระเจ้ามีเวลาที่จะอยู่กับพระเจ้า แล้วมีเวลาที่ประกาศข่าวประเสริฐให้กับเพื่อนๆที่ทำงานด้วย แล้ว ข้าพเจ้าก็ได้รับเงินประกัน มันเกิดอะไรขึ้น ในสิ่งตอนนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ ทบทวนดูปรากฏว่าเมื่อเดือน ธันวาคม ข้าพเจ้าได้ เดือนมิถุนาขอโทษนะคะพี่น้องเดือนมิถุนานะคะเดือนหกค่ะข้าพเจ้าได้ บอกกล่าวจากพระวิญญาณบริสุทธิ์หนุนใจบอกว่าช่วยไปโอนเงิน ให้กับคริสตจักรด้วย ห้าพัน บาทข้าพเจ้าโอนไป เพราะว่าช่วงนั้นคริสตจักรก็มีการแจกแจกของสิ่งของให้กับผู้ที่ เป็นโควิดอย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้าก็โอนไปให้ ก็โอนไปตามที่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์หนุนใจให้โอน แล้วพอสุดท้ายสิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับ ได้รับตอบแทนกลับมาพี่น้อง ก็คือข้าพเจ้าได้รับเงินประกันโควิด ห้าหมื่น บาทมันคือจาก ห้าพัน ได้ ห้าหมื่น นี่มันคือมันมันพันเปอร์เซ็นต์เลยนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าจะหนุนใจทุกคนว่าการถวายหรือการตีสนิทกับพระเจ้า ทุกคนจะได้รับพระพรโดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยนี่คือการตอบแทนพี่น้องคะข้าพเจ้านี่คือถวายสิบรถทุกๆเดือนและข้าพเจ้าก็ได้รับพระพรทุกๆครั้งทุกๆวันไม่ว่าหน้าที่การงาน สติปัญญาและก็สุขภาพร่างกายและก็ที่บริษัทที่ธุรกิจของข้าพเจ้าเองพี่น้องคะ จงเชื่อและวางใจจงเชื่อและไว้ใจพระบิดาเจ้าจงถ่อมใจ จงเป็นเด็กน้อย และพวกท่านทั้งหลายก็จะได้รับการอวยพรข้าพเจ้าก็มี พระคัมภีร์นะคะฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามนะคะ ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้ด้วยพระองค์ผู้ส่งเสริมกำลังข้าพเจ้าขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณมากค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ